โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้เรากลับมาในเกมของ Dragonball Z Dokkan Battle อีกแล้วนะครับก็วันนี้จะมาทำการโชว์ตัวละครตัวฟรีอีกหนึ่งตัวละครที่เพิ่งได้รับการเปลี่ยนร่างไป เป็นร่าง TUR เวล 120 ก็คือตัวละครของ Trunks เด็กจากภาค movie ภาค Z นะครับก็เป็น movie ของ ภาค tapion movie ไอภาคโกคูซูเปอร์ไซย่า3ครับนั่นแหละซึ่งมันก็ได้รับการไปต่อเรียบร้อยแล้ว หลังจากไม่ได้ไปต่อมาเป็นเวลา กี่ปีไม่รู้นะครับ เพราะว่าผมจำได้ว่าตอนมาครั้งแรกเป็นแค่ขั้น UR แค่ขั้นเดียวเท่านั้นนะครับ มาเป็นแค่ขั้น SR กับขั้น UR ซึ่งผมก็ทำก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาได้เปลี่ยนร่างแล้ว ผมรู้สึกจะทำคลิปโชว์ของเขาไปก่อนหน้านี้ด้วยนะ คลิปตอนเป็นร่าง UR ก็ทำไปแล้ว ก็วันนี้จะได้เห็นว่าพอเขาเป็นร่าง TUR ได้รับการเปลี่ยนร่างเนี่ยเขาจะเก่งขึ้นมาขนาดไหน ก็มาดูหน้าตาของเขาก่อนแล้วกันนะครับ นี่คือหน้าตาของเขาแบบ stat ดาวลุงนะครับ HP 9,000 นะ9,800นะครับ ATK 12,000 Defense 7,100นะครับผมมองว่าตัวนี้เป็นตัวละครที่แบบว่ามี HP น้อยไปหน่อยป่ะนะแต่ว่า ATK เนี่ยเด้งมาไกลกว่าชาวบ้านเลยครับ เป็นตัวละครตัวฟรีที่เน้นไปทางสายโจมตี นะซึ่ง ตัวมันเองก็เก่งไปทางสาย damage อยู่แล้วงั้นก็คือถือว่า stat เนี่ยเข้ากับตัวละครมากเลยนะครับนะผู้นำนำให้กับสีเขียวนะครับคีย์บวก2 50%ถ้าแม้ตายมาอยู่ 2 รูปแบบ นะครับมีแบบธรรมดาแล้วก็มีแบบระบบของ Unit Super Attack นะครับไม้ตายแบบ Unit Super Attack คืออะไรนะมันคือระบบที่แบบว่าเป็นการโจมตีถ้าไม้ตายแบบพิเศษอ่ะก็คือต้องมีเงื่อนไขในการทำงานก่อน ถึงสามารถโจมตีไม้ตายอันนี้ได้นะครับก็เผื่อใครไม่รู้ นะซึ่งไม้ตายแบบธรรมดาเนี่ยเอฟเฟกของมันนะครับแบบ12คีธรรมดานะคืออันแรกก่อนแล้วกันเนี่ยอันแรกอันเนี้ยครับมันจะสามารถที่จะ stack ATK ได้ ก็คือยิ่งตีบ่อย ยิ่งตีเยอะเนี่ยมันยิ่งได้ buff ATK เพิ่มขึ้นเรื่อยๆต่อ1 turn นะครับนะยิ่งตีเบิ้ลยิ่งตีบ่อยก็จะตีแรงขึ้นเรื่อยๆ ก็เป็นหนึ่งตัวละครตัวฟรีที่สามารถ stack ATK ได้ ส่วนไม้ตายแบบระบบของ Unit Super Attack นะครับผมนะก็เงื่อนไขในการใช้งานก็คือ ต้องมีตัวละครที่ชื่อว่า tapion ก่อนนะครับในการโจมตีใน turn เดียวกันอ่ะต้องอยู่ใน turn เดียวกันเลย นะขอแค่ชื่อว่า tapion ก็พอแล้วใน turn เดียวกันนะครับตัวสีไหนก็ได้ มีชื่อ tapion ปุ๊บทำงานไม้ตายแบบพิเศษเลย นะครับซึ่งเอฟเฟกต์ไม้ตายแบบพิเศษก็คือ ยังคงสามารถ stack ATK ได้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นการ stack แบบเท่าเดิมด้วย stack แบบ 30% แต่ว่าที่เพิ่มเอฟเฟกต์เข้ามาก็คือเป็นเอฟเฟกต์ในการโจมตีติด critical นะครับการันตี critical จะชัวร์ 100% 1 turn ถือว่าดีมากๆเลย นะครับอยากให้รู้กันคือการโจมตี critical เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบว่า หลายๆคนที่ชอบกันมากนะครับการตี critical นี่คือแม่งครองโลกจริงๆเลยแต่ว่าเงื่อนไขมันคือต้องคู่กับทาเปียนนะครับซึ่งมันคู่แบบภายใน turn ด้วยไม่ใช่แค่ภายในทีมนะภายใน turn เลย ผมมองว่า ไอ้ทาเปียนเนี่ย มันไม่ได้ลิงก์กับ Trunks ได้ดีด้วยซ้ำอ่ะแล้วมันต้องเล่นคู่ด้วยกันเพื่อเอาเอฟเฟกต์ไม้ตายแบบระบบ unit เนี่ยถึงจะสามารถทำงานได้ ผมมองว่าเอาจริงคือถ้าใครอยากเอาเรื่องลิงก์เนี่ยก็ไปคู่ตัวอื่นดีกว่าเล่นไปตามสถานการณ์ดีกว่าว่ะ นะ คือถ้าคุณไม่มี support นี่คือมันได้ไม้ตายแบบต้องเก็บลูกแก้วถึง6คีด้วยกันถึงสามารถได้ไม้ตายได้คือมันลิงก์ได้กันกับทาเปียนได้ แย่มากๆเลย <laughs> นะก็เป็นข้อดีและก็ข้อเสียในเวลาเดียวกันนะครับมันก็ถือว่า ขัดแย้งกันอยู่ผมมองว่ามันขัดแย้งกันนะ นั่นแหละนะครับก็มาครับ passive ของ Trunks นะครับ passive ของ Trunks ในร่าง TUR นะครับเปิดมามี buff ATK Defense ที่จะ 10% ตั้งต้นนะครับผมนะแล้วก็เวลาทำการโจมตีถ้าไม่ตายเนี่ยจะบวก ATK Defense เพิ่มอีก 50% ไปอีก แล้วก็จะมีโอกาสโจมตีติด critical แบบ medium chance ก็คือโอกาสในการติดคริแบบ 30% นะครับ แล้วก็จะบวก ATK Defense 7% นะครับต่อจำนวนตัวละครใน cat Movie Hero ในทีมของเรา ก็คือหมายความว่ายิ่งทีมเราเนี่ยมีตัวละครใน cat Movie Hero เยอะเท่าไหร่เนี่ย Trunks ตัวนี้จะได้ buff เปอร์เซ็นต์ ATK Defense 7% ต่อเพื่อนใน cat Movie Hero 1ตัว ก็คือควรเล่นในทีม Movie Hero แหละครับนะคือมันทำมาเพื่อแบบเอามาต่อเติมในทีมนี้เลยก็คือทีม Movie Hero นะครับ cat มันอยู่5 cat อะมี cat ไฮบริดไซย่า cat Movie Hero cat เบต้าแฟม cat เด็กแล้วก็ cat Gifted Warrior ซึ่ง4 cat ที่เหลือครับมันเล่นได้นะแต่ว่ามันไม่ได้เหมาะกับ Trunks แบบเต็มๆอ่ะคือมันไม่เหมาะกับ Trunks แบบเต็มๆถ้าอยากให้ Trunks มันเก่งเต็มที่อ่ะมีแค่ cat เดียวที่มันสามารถรีดประสิทธิภาพของ Trunks มาได้ก็คือ cat ของ Movie Hero cat นี้คือมันควรคู่กับ Trunks ตัวนี้สุดแล้วนะครับ อย่างที่บอกไปคือมันเกิดมาเพื่อเล่นใน cat นี้เลยจริงๆนะคือเกิดมาเพื่อ cat เนี่ยฮะนั่นแหละก็ถ้าใครต้องการตัวละครมาต่อเติมในทีมเนี่ยตัวนี้สามารถฟาร์มฟรีๆมาเล่นได้เลยนะไม่ได้แย่นะครับเดี๋ยวมาทำการโชว์กันในคลิปนี้แหละว่ามันดียังไงนะครับผมนะซึ่ง passive ไม่หมดนะครับเมื่อกี้ค้างที่ตรงไหนนะ passive เราค้างที่ตรงโอเคตรง buff เพื่อน ATK Defense 7% ต่อเพื่อนใน cat นะครับเขายังสามารถ debuff ATK ฝั่งข้ามได้ด้วย 20% เป็นเวลา2 turn ด้วยกันไม่ทำการโจมตี นะครับ ก็คือมันมีผลดีในด่านพวกแบบ SBR ด้วยอ่ะด่านที่ศัตรูไม่ได้การสถานะ เวลา Trunks มาทำการโจมตีใส่ศัตรูเนี่ยศัตรูมันจะติด debuff ลบ ATK 20% 2 turn ด้วยซึ่งตรงนี้ถือว่าดีเลยนะครับผมว่า passive เขาดูแบบทำได้หลายอย่างมากขึ้นแบบหลายด้านจริงๆจากเมื่อก่อนนี่คือทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อก่อนนี่คือมีดีแค่เรื่องการ critical ง่ายอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ passive สุดท้ายก็คือว่าเวลา Trunks ตัวนี้เนี่ยครับมันเล่นอยู่ในทีมเดียวกันกับทาเปียนนะครับ อยู่ในทีมเดียวกันนะไม่ได้อยู่ใน turn เดียวกัน ขอแค่ในทีมก็พอแล้ว เวลาอยู่ในทีมเดียวกันกับทาเปียนเนี่ย มันจะสามารถ support ให้เพื่อนได้นะครับผมนะก็คือ support defense 30%ให้เพื่อนได้ นะ เมื่อมีตัวละครที่ชื่อว่าทาเปียนในทีมของคุณ นั่นแหละก็ ถือว่า passive เขานี่คือไปได้หลายอย่างมากเลยนะ ที่แน่ๆก็คือหนึ่งแล้วแหละเป็นตัวละครสาย damage ที่ ยิ่งตีเยอะยิ่งตีแรงเรื่อยๆนะเป็นตัวละครสาย stack damage ที่ดูดี แล้วก็ เหมาะกับทีม Movie Hero นะครับมีโอกาสในการติด critical แบบง่ายดายมากๆเลยนะถ้าคุณไม่ได้พึ่งทาเปียนใน turn เนี่ยคุณก็สามารถติด cri ได้ภายในตัวด้วย แต่เป็นโอกาสในการติด cri medium chance แล้วก็ยังสามารถ debuff ATK ด้วยนะครับเป็นเวลา2 turn ด้วยกันไม่ทำการโจมตี นะไม่พอครับมีทาเปียนในทีม support defense ให้เพื่อนได้ด้วย 30% ไปอีกคือ passive มันดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยอ่ะก็ก่อนจะไปทำการรับชมกันเนี่ยผมอยากจะขอให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการกดไลค์คลิปนี้ก่อนละกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับผมนะจะได้แบบมีแรงฮึดทำคลิปไปเรื่อยๆเว้ย ถ้างั้นก็ถ้าคุณกดไลค์แล้วพร้อมแล้วงั้นก็โอเคครับไป รับชมได้เลยดีกว่าว่า Trunks เนี่ยเล่นจริง มันจะเป็นยังไง มาครับเรามาทำการ test เริ่มจากด่านเกมยาวก่อนแล้วกันก่อนจะไปในด่าน SBR จะมาลองดูว่า Trunks คนนี้เนี่ยเวลาเล่นในด่านเกมยาวเนี่ยเขาจะสามารถ stack ATK ไปได้ไกลขนาดไหน แล้วเราก็จะมาทำการวิเคราะห์ไปในตัวด้วยนะครับว่าเขามันเป็นยังไงความสามารถเขาโอเคไหมนะครับ เปิดมาเนี่ยเจอเขาเลยนะครับคู่กับทาเปียนด้วยถือว่าดีมากจะได้สามารถทำให้มันเนี่ยโจมตีติด critical ได้ชัวร์ 100% แต่ก่อนที่คุณจะทำการโจมตี critical ได้ 100% เนี่ยคุณต้องได้ไม้ตายไปก่อนซึ่ง อย่างที่บอกครับมันคู่กับทาเปียนมันดีเรื่องของการ critical ง่ายก็จริงนะฮะนะ critical ได้ง่ายก็จริงแต่ว่าอย่างที่บอกไปคือมันลิงก์กับทาเปียนไม่ได้เห็นไหมเนี่ย เวลามันอยู่กับทาเปียน pure ๆเนี่ย ลิงก์คีนี่คือมันได้ยากมากทำงานแค่ลิงก์เดียวคือลิงก์เนี่ย Solid Support ลิงก์เดียวเว้ยแล้วคือไม่ใช่ลิงก์คีนะถ้าคุณอยากได้ไม้ตายคุณต้องเก็บลูกแก้วให้ได้แบบพอดีเป๊ะๆ6ลูกอะอย่างเงี้ยถือว่าเราโชคดีอยู่ นะครับดังนั้นคือ ผมมองว่า มันก็เป็นสิ่งที่ เอาจริงมองข้ามไปได้นะตรงเนี้ย นะครับเล่นไปตามสถานการณ์ดีกว่าเพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าคุณเอาเรื่อง link skill มาเป็นที่ตั้งเนี่ยน่าจะมีผลมากกว่านะ ถึงมันจะตี critical ได้ 100% ก็จริงแต่ว่ามันจะ damage ไม่ได้แรงมากขนาดนั้นน่ะถ้าคุณอยากแรงคือคุณต้องหาคู่ลิงก์อย่างเช่นอย่างเงี้ยคู่กับทั้งซูเปอร์ไซย่าจะมีลิงก์ทำงานหลายลิงก์ด้วยกันนะครับเป็นลิงก์ damage ด้วยไง นะลิงก์ innocent อะไรอย่างงี้นะครับผมก็เป็นการแบบบวกลิงก์ damage ไปในตัวด้วยก็นั่นแหละฮะประมาณนั้นนะครับเอาง่ายคือผมหมายความว่าถ้าคุณอยากมี damage แรงเนี่ยคุณก็ต้องแบบหาคู่ลิงก์กับมันซึ่งทาเปียนเนี่ยเป็นคู่ลิงก์ที่ไม่ได้เป็นการแบบบวกเปอร์เซ็นต์ damage ให้ทั้งเลยอ่ะ มันบวกแค่แบบ นิดหน่อยจริงๆ 10% นะครับมันก็บวกแหละแต่ว่า มันทำงานแค่ลิงก์เดียวงั้นคือถ้าคุณอยากแรงแบบจริงๆเนี่ย ไปสู้ลิงก์กับคนอื่นดีกว่าไปหาตัวละครช่อง3มาคอยลิงก์ดีกว่านะครับ เพราะบาง turn เนี่ยมันไม่ได้จริงๆไง นะ damage 1,600,000นะครับ ผมมองว่า damage เขาดูดีมากเลยนะเนี่ย เปิดมาเป็นหลักล้านกว่าๆนะนี่ตี critical ชัวร์ 100% นะครับ คือเปิดมา turn แรกไปล้านกว่าแล้วนะ แล้วแบบว่า no support นะเนี่ยนะครับ damage เขาไปไกลมากนะเอาจริงแล้วนะ damage อย่างนี้นี่คือคุณสามารถเห็นได้ด่าน SBR ได้ง่ายๆเลยอะ คือหลักล้านกว่าๆภายใน turn แรกเนี่ย ผมว่าแม่งแค่นี้ก็เฟี้ยวพอแล้วนะครับเฟี้ยวพอแล้วเว้ย นะครับมา defense ของ Trunks นะครับแบบ no support นะครับ 75,000 นะครับ 75,000 ถือว่าตอนเปิดมาเนี่ยบางนะถ้าเกิดว่าโดนโจมตีไม้ตายเข้ามาเนี่ยโดนเจ็บแน่นอน นะครับแต่อย่าลืมว่า passive เขาเนี่ย เวลาเขาทำการลั่นไม้ตายไปเนี่ย เขาจะได้ buff defense เพิ่มอีก 50% นะครับก็จะถึกขึ้นไปอีก เวลาคุณทำการโจมตีไม้ตายดังนั้นคือ Trunks เนี่ยควรโจมตีไม้ตายก่อนแล้วค่อยแทงนะครับนั่นแหละก็ เหมาะมากๆเลยนะครับก็ defense หลัก 75,000 ตีเสร็จบวก defense 50% ก็ขึ้นเป็นหลักแสนกว่าได้นะ defense เอาจริงของ Trunks เนี่ย defense จริงๆของ Trunks ก็คือประมาณหลักแสนกว่าๆได้เลยอะ ถือว่าดูดีมากเว้ย defense หลักแสนกว่าๆนะตัวละครสาย damage อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ damage สาย stagger ด้วยเนี่ยโอ้ผมว่าโอเคนะหรูเลยฮะ มา ลิงก์ทำงานอยู่3ลิงก์เองนะครับผมว่าลิงก์เขามัน จะดีก็ดีไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยซ้ำอ่ะดีไม่สุดอ่ะ แย่มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ มีลิงก์ C Fighter อยู่นะลิงก์ damage นะลิงก์ C Fighter เนี่ย แต่รู้สึกว่าจะหาคู่ลิงก์ได้ยากเหลือเกินนะ รอบนี้1,800,000นะครับผมนะ เมื่อกี้1,700,000รอบนี้1,800,000เลย ก็เด้งมาคิดว่าตกต่อ1 turn ก็ turn ละแสนอ่ะ100,000 damage ต่อ1 turn นะครับ100,000 damage ตกต่อ1 turn นี่ถือว่าไปไวเหมือนกันนะ ถือว่าเป็นการ stack ATK ที่ไปไวนะ100,000 damage ต่อ1 turn เนี่ย คือมันเป็นตัวละครตัวฟรีไง ไม่ใช่ตัวละครตัวกาชานะตัวละครตัวฟรีล้วนๆ pure ๆนะครับฟาร์มฟรีๆเลยจริงๆนะ มาได้ไกลขนาดนี้ถือว่าผมภูมิใจมากแล้วนะฮะมาไกลมากจริงๆตัวนี้ turn นี้นะครับสังเกตได้ว่าคู่ลิงก์เนี่ยเป็นคู่ลิงก์ที่ไม่ได้เข้ากับ Trunks เลยเว้ยเรื่องของลิงก์คีเนี่ย นะ อย่างที่บอกแหละครับ tapion มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย เวลาอยู่กับ Trunks มันก็ได้ผลให้ทำให้ Trunks เนี่ย ทำให้ Trunks มันติด critical ได้ง่ายขึ้นก็คือเอาไว้คอยเลี้ยง Trunks ให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ว่ากลับกันมันก็ไม่ได้ทำให้ Trunks มันได้ไม้ตายง่ายขึ้นด้วยอ่ะ ถ้าคุณไม่ได้ไม้ตายคุณก็ เสียทุกอย่างอ่ะเพราะไม้ตายคือสิ่งที่แบบว่า จะทำให้ Trunks เนี่ยเก่งขึ้นจริงๆนะครับ ดังนั้นผมมองว่าไม้ตายสำหรับ Trunks เนี่ยสำคัญมากเลย ซึ่ง tapion มันทำให้ Trunks ได้ไม้ตายได้ยากมาก ถือว่าโชคดีที่เราได้ไม้ตายนะครับลูกแก้มันพอดีเป๊ะเลยเนี่ย โอเคยังโอเคอยู่วะ ได้ไม้ตายอยู่นะครับผมนะก็เจ๋งดี มา รอบนี้ damage จะเท่าไหร่มาดูกันนะฮะ 1,600,000นะครับผมนะ เบาเพราะว่าอะไรนะครับเบาเพราะว่าลิงก์ทำงานแค่ลิงก์เดียวคือลิงก์ Solid Support ลิงก์เดียวจริงๆหมดแล้วนะครับ นี่ครับติดเบิ้ล เป็นการติด critical ชัวร์จากการโจมตีไม้ตายไปแล้ว นะครับลืมบอกนะครับไอ้ตรงเอฟเฟกต์ไม้ตายระบบ unit เนี่ย ที่มันบอกว่าการันตีโจมตี critical ชัวร์ 100% 1 turn เนี่ย ก็คือหมายความว่าเวลาคุณโจมตีไม้ตายแบบ unit ไปแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณติดเบิ้ล หลังจากที่คุณตีไม้ตายแบบ unit ไปเนี่ย การโจมตีในการติดเบิ้ลครั้งนั้นเนี่ยก็จะกลายเป็นว่ามันการันตี critical ชัวร์ เพราะว่ายังคงติด passive ในการ critical จากไม้ตายมาอยู่ เพราะว่าไม้ตายบอกว่าการันตี critical นะครับเป็นเวลา1 turn ด้วยกัน1 turn ก็คือ1 turn นั้นน่ะคือแบบนับเป็น turn เลย1 turn เต็มๆก็เอาง่ายๆแหละครับเวลา Trunks มันตีไม้ตาย unit ไปแล้วเนี่ยพอมันติดเบิ้ลเนี่ย มันก็จะกลายไปว่ามันก็การันตี critical ชัวร์ไปเลย 100% ภายใน turn นั้นนะครับแต่มันต้องติดเบิ้ลหลังจากที่คุณตีไม้ตายแล้วแบบ unit ไปแล้วนะครับมันถึงสามารถติด critical จากไม้ตายขั้นแรกได้นะไม่งงนะ ไม่งงนะเข้าใจกันอยู่ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละฮะผมจะลองสลับให้มันคู่กับพวกเด็กเกียนดีกว่านะคู่กับเด็กเกียนทั้งโกเทนดีกว่าว่า เวลามันไม่ได้คู่กับทาเปียนเนี่ยแล้วคู่กับตัวละครตัวอื่นแทนที่แบบว่ามันลิงก์ด้วยกันกับทั้งได้ดีเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับมันจะ boost damage ไปได้ไกลกว่าเดิมหรือเปล่า นะครับ มาเรากลับมาใน turn ที่แบบว่าเราหวังไว้แล้วนะครับก็คือ turn ที่ ไม่มีทาเปียน แต่ว่ามีเป็นคู่ support ของเด็กเกียนแทนนะครับ ตรงนี้คือมี support ภายใน turn ให้กับ Trunks เขียวของเรานะครับ support 2ตัวด้วยกันนะครับตัวละ 18% ATK Defense เรามาลองดูเริ่มจาก Defense ก่อนละกันว่า Defense ของ Trunks เขียวเนี่ยมันเท่าไหร่ภายใน turn นี้นะครับ Defense ของเขานะครับ อยู่ที่หลัก 81,000 Defense เหรอ 81,000 ตีเสร็จถือขึ้น 50% ก็ ประมาณแสนกว่าๆได้อะฮะ ก็เท่ากัน ก็ ไม่แตกต่างจากตอนที่ไม่ได้มี support มากนะไม่ได้แตกต่างขนาดนั้นนะเรื่องของ defense ผมว่าไอ้ defense มันไม่ได้แตกต่างมากหรอกมันแตกต่างแค่เรื่อง ATK มากกว่า คือ ATK ที่คำที่ว่ามันเป็นตัวละครสาย stack ไงผมว่า ATK มันจะไปได้ไกลกว่า เวลามี support ใน turn เดียวกันนะครับมันจะไปได้ไกลกว่าจริงๆนะซึ่ง defense ของเขาก็ยังไม่ได้แย่อยู่ดีนะจริงๆแล้วอ่ะ คือ defense มันอ่ะมันถึงหลักแสนได้มันถือว่าหรูมากแล้วเว้ย หนึ่งคือตัวละครตัวฟรี สองคือตัวละครสายโจมตีที่แบบว่า เปรียบเทียบง่ายๆก็คือแบบเป็น carry ในเกม ROV เลยเป็น carry ในเกม MOBA เลยเป็น ADC เลยครับ defense ขึ้นหลักแสนได้ถือว่าโอเค แต่อย่าลืมว่า ถ้าอยากให้มันขึ้นหลักแสนเนี่ยต้องตีไม้ตายไปก่อนค่อยขึ้นหลักแสนคือเปิดมามันจะไม่ถึงหลักแสนทันทีนะครับต้องตีไม้ตายไปก่อนนะตรงนี้นะ โอเคครับมาลองดูกันว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนนะ support 2ตัว นะครับผมขอใช้เทมก่อนแล้วกันนะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะตายได้ตรงนี้กลัวไงคือกลัวตายนะครับไม่แน่เหมือนกัน โดนดักหน้ามาก็เจ็บไป นะครับมา damage นะฮะ อยู่ที่หลักเท่าไหร่2 ล้าน 2เหรอ2 ล้าน 2นะครับ support 2ตัวนะครับดีไหมดีนะ2 ล้าน 2คือขึ้นเป็นหลัก2ล้านกว่าแล้วอะนะครับ แต่ข้อเสียเวลาไม่ได้คู่กับทาเปียนก็คือมันต้องลุ้น critical เอาเองนะครับ มันต้องลุ้นติด critical เอาเองซึ่งเป็นโอกาสแค่ medium chance แต่ว่าติดว่ะโอเคเจ๋งติดเบิ้ลด้วย2 ล้าน 3 damage อันนี้เห็นจริงๆนะครับ ติดเบิ้ลแต่ไม่ติด critical แต่ว่าก็สามารถปีฉากไปได้นะฮะ ผมมองว่าจะคู่กับทาเปียนไม่คู่กับทาเปียนมันก็โอเคหมดนะ <laughs> มันก็เล่นได้นะ คือมันจะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไปอะครับคู่กับทาเปียนคือข้อดีอะ มันติด critical จะชัวร์เลยเว้ย critical ได้ชัวร์เลย นะ critical ชัวร์ๆนะครับแต่ข้อเสียคือมันจะลิงก์แย่หน่อย ถ้าอยากมีลิงก์ต้องไปลิงก์กับตัวละครช่อง3เอานะครับ นั่นแหละ ลิงก์กับตัวละครช่อง3เอา นะครับแล้วก็จะได้ผล support ได้แค่1ตัว จากตัวละครที่3เพราะว่าถ้านับคู่กับทาเปียนก็คือภายใน turn นั้นจะมีตัวละคร2ตัวอะไรก็คือ Trunks กับทาเปียนเนาะ ตัวที่3นี่คือต้องวัดเอาเองว่าเป็นตัวละครสาย support หรือว่าสายอะไร ส่วนถ้ามันคู่กับพวกตัวละคร support เด็กเกียร์อย่างเงี้ยมันก็คู่ด้วยกันได้ดีนะที่แน่คือมัน link skill ได้ดีมาก มันลิงก์ได้ดีนะถ้าคู่กับพวกเด็กเกียร์เด็กแสบเนี่ย ข้อดีคือมันลิงก์ได้กันได้ดีมากเลยนะครับลิงก์ได้ดีไม้ตายได้ง่ายขึ้นแต่ข้อเสียคือมันจะ critical ได้ยากนะ จะ critical ได้ยากหน่อยต้องวัดดวงเอาเอง ซึ่งก็เป็นโอกาสคีแบบ medium chance ผมมองว่า medium chance นี่ถือว่ายังน้อยจริงๆอ่ะ <laughs> medium chance มันถือว่า ต้องใช้ดวงระดับหนึ่งในการติดนะครับขนาด high chance ยังใช้ดวงครึ่งครึ่งหนึ่งเลยอ่ะ 50% ก็คือ high chance เนาะ มันยังจะติดไม่ติดให้เลย คือ medium chance นี่คือต้องใช้ดวงระดับหนึ่งจริงมันก็แล้วแต่จังหวะแหละครับตรงเนี้ยนะ นั่นแหละฮะก็โอเคแล้วกันสำหรับการ test ในด่านเกมยาวก็คงประมาณนี้แล้วกันนะครับ damage เขายังไปได้ไกลกว่านี้เรื่อยๆนะอย่าลืมว่าเขาสามารถ stack ได้นะครับรอบนี้2 ล้าน 1นะครับ no support นะฮะ ฟันเข้าไปล้าน 8นะนี่แหละ เมื่อกี้ติด critical ด้วยนะ medium chance ในการ critical ติดเลย นะ ก็จบลงแค่นี้สำหรับการ test ในด่านเกมยาวนะครับสำหรับประสิทธิภาพการใช้งานผมมองว่ามันโอเคมากๆเลยเว้ยภูมิใจ ผมภูมิใจมาก นะหนึ่งเลยคือ damage มันแบบเปิดมามันไม่ได้ต่ำกว่าล้านเลยอะเปิดมามันล้านกว่าไปแล้วอะ คือใช้เวลาในการ stack ประมาณช่วงกลางเกมก็ขึ้นหลัก2ล้านได้แล้วนะครับคือขึ้นหลัก2ล้านได้ ติด critical ได้ง่ายก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวฟรีที่หรูมากแล้วอะตีคีง่าย damage ไปไกลไปแรงนะครับ support ให้เพื่อนได้ด้วยต่างหากด้วยนะคือดีมากเลยในด่านเกมยาวนะครับงั้นก็โอเคไปลอง test ใน SBR บ้างดีกว่าว่า เล่นใน SBR เนี่ยเขาจะไปได้ดียังไงนะ มาครับมาลอง test ในด่าน SBR นะว่าเขาจะเล่นได้ไหวขนาดไหนนะ ซึ่งเราเปิด turn มาได้ดีมากนะครับมีคู่กับ tapion ด้วย แล้วก็มี link skill กับ Trunks ด้วยนะครับถือว่าเปิด turn มาได้ดีระดับหนึ่ง นะมานะครับ Trunks ของเรานะครับ defense 70,000 ตีเสร็จถือขึ้นไปอีกประมาณ 50% ผมมองว่า Trunks ตัวละครตัวเนี้ยครับไอ้ Trunks เขียวดาบตัวเนี้ยเนี่ย มันเทียบเท่าตัวละครตัวกาชาธรรมดาเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าในด่าน SBR เนี่ย มัน defense ไม่จำเป็นต้องเยอะก็ได้เว้ยเพราะคุณยังสามารถใช้เทพในการช่วยแทงได้ defense หลักแสนกว่าเงี้ย คุณใช้เทพป้องกันกัน damage ก็ถือว่าแทงได้แล้วนะแล้วก็ damage เขาก็ดูดีด้วยเพราะอย่างที่เราเคย test ไปแล้วนะครับในทีมก่อนหน้านี้ในด่านเกมยาวนะครับ มันก็ damage ขึ้นเป็นหลักเท่าไหร่อ่ะขึ้นเป็นหลักแบบล้านกว่าๆเลยอ่ะคือเปิดมา turn แรกล้านกว่าๆเลยเว้ยแล้วคือ damage หลักล้านกว่าๆไอ้ด่าน SBR มันสามารถตีเข้าได้นะเว้ยคือแบบประมาณ เกือบครึ่งหลอดเลยก็ว่าได้อ่ะซึ่งมันเป็นตัวละครตัวฟรีด้วยไง นะเป็นตัวละครตัวฟรีด้วยนะครับ มาดูกันว่ายังไง เนี่ยครับ 1,600,000 น่ะ คือเกือบหลัก2 ล้านนะครับนะ แล้วมันการันตี critical จะชัวร์แบบนี้นี่ debuff ATK ด้วยนะครับติดเบิ้ล critical เห็นไหม คือมันเล่นได้จริงๆอย่างที่เห็นนะครับมาเล่นได้จริงๆ นะโดนตบเข้ามาอย่างเงี้ยหลัก 60,000 50,000 เงี้ยอันนี้โดนแรง เพราะเมื่อกี้ผมไม่ได้ใช้เทมช่วยนะครับ นี่คือ damage ที่มันโดนแบบ pure ๆเลย ไม่ได้มี item ช่วยนะครับทั้งกูตาย มาเริ่มใหม่เริ่มใหม่เมื่อกี้ตายไปครับช่างแม่ง นะครับซึ่งลิงก์ของเขาเนี่ย บางจังหวะเนี่ยเขาลิงก์ไม่ได้กับเพื่อนนะครับเพราะว่าลิงก์เซตของ Trunks เนี่ยครับ มันเป็นลิงก์ที่แบบว่าเฉพาะตัวละครเว้ยลิงก์ไม่ได้ดีเหล่มาก ลิงก์ไม่ได้ดีเด่แล้วก็ไม่ได้แย่เกินไปครับคือลิงก์หลักๆคือพวกลิงก์ Innocent กับลิงก์ C Fighter เนี่ย ลิงก์ Solid Support อะไรเงี้ยดูก็รู้ว่าเป็นลิงก์เฉพาะตัวละครจริงๆดังนั้นคือมันจะทำงานกับพวกตัวละครเฉพาะตัวละครจริงๆนะครับก็บางจังหวะเนี่ย เรื่องลิงก์นี่คือมองข้ามได้ก็มองข้ามไปเพราะว่า ยังไงคือสิ่งสำคัญสำหรับเขาจริงๆก็คือเรื่องของการติด critical ได้ง่าย เรื่องของการ debuff ATK ฝั่งข้ามได้แล้วก็เรื่องของการ support เพื่อนได้ด้วย นะครับคือ skill ความสามารถเขาอ่ะ มันดีพอที่จะมองข้ามเรื่องลิงก์ไปได้นะครับตรงนี้ผมมองว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ
มาครับเอาใหม่นะครับเมื่อกี้ตายหาไปนะ โอเค รอบนี้นะครับคู่กับโกเทนได้นะครับ link skill ได้ดีอยู่เหมือนกัน นะเราจะมาทำการตีใส่ทาเลสดีกว่านะครับตีใส่ทาเลสสีม่วง ลุ้น critical เอา นะครับ ซึ่งอย่าลืมว่า passive เขาเนี่ยสามารถ debuff ATK ได้ 20% 2 turn ด้วยกัน ก็หมายความว่าทำให้ทาเลสเนี่ยโจมตีเบาขึ้น 20% 2 turn นะครับ ซึ่งตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่สามารถทำให้เพื่อนเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้น นะ ก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยมันตีเบาลง แล้วก็เวลามันจะไปตีใส่ใครก็จะตี damage ได้น้อยกว่าเดิมนะครับ ซึ่งมันถือว่าดี นะ อย่างที่บอกไปครับการ debuff ATK เนี่ยสำคัญไม่แพ้กว่าการ stun เลยก็ว่าได้นะ ดีมากๆเลยนะครับ ก็โอเค ใช้เทมไปก่อนแล้วกัน นะ หวังว่าจะไม่ตายนะ มาฮะ ลุยได้ ทั้งโดยไปรอบแรก 34,000 นะครับ damage 1,600,000นะ เห็นไหม damage เปิดมาแบบเป็นหลักล้านกว่าเลยเว้ย ชิบหายแล้ว เท่าไหร่ปะเนี่ย เอ้ย 180,000เอ้ย <laughs> นี่ตัวสีม่วง นี่บอสสีม่วงด่าน SBR ตีเข้าใส่นะ 180,000นะ ผมมองว่าดุเดือดใช้ได้ว่ะ ผมไม่ได้มองว่ามันเปราะมากขนาดนั้นน่ะ ผมมองว่ามันสามารถรับตีนได้แบบ ซึ่งหน้าแบบรับ damage ได้ซึ่งหน้าจริงๆแบบ เผชิญหน้ากับ damage อะไรอย่างเงี้ยฮะ เมื่อกี้ทาเลสมันใส่ไม้ตายเข้ามานะ ทาเลสสีม่วงนะ ทั้งสีเขียวนะครับ 180,000นะ เป็นอะไรที่แบบผมถือว่ามันดุเดือดอะ ไม่รู้อะอธิบายยังไงดีวะ มันดุเดือดจริงๆนะ คือแบบ มันสามารถแทงได้ ถ้าคุณใช้ item อะมันแทงได้จริงๆนะเว้ย คือมันไม่ถึงขั้นแบบโดนทีเดียวแล้วตายห่า มันโดนแต่มันยังกากเลือดอะไรอย่างเงี้ยฮะ ประมาณนั้นเลยเว้ย นั่นแหละคือผมถึงหมายความว่ามันดุเดือดไง โดนแล้วกากเลือดนะครับอะไรอย่างเงี้ยน่ะ ดุเดือดมาก
มาฮะ turn นี้นะครับผมมี tapion อยู่ด้วยนะครับ การันตี critical ชัวร์ 100% จัดเข้ามาฮะ การันตีติด critical ชัวร์ 100% นะครับ เราจะทำการตีใส่ ตัวสีแดงไปเลยฮะ แบบนี้ ชึบ ลูกแก้วได้ไหมตายอยู่ โอเค เก็บเข้าไป defense ของ Trunks turn นี้เท่าไหร่ 75,000 ตีเสร็จขึ้นเป็นหลักแสนกว่าได้ ไม่เลว ผมมองว่าเขาสามารถแทงได้จริงๆอ่ะ เขาสามารถแทงได้แต่ว่าเขาไม่ได้ตัวละครที่แบบว่า ควรเอาไปแทงแบบหนาๆที่แบบว่าศัตรูมันตีมาบ่อยเนี่ย คือมันไม่ใช่สายแทง แต่เขายังพอสามารถรับตีนได้ระดับหนึ่งอ่ะคือมัน เรียกได้ว่าเป็นตัวละครสาย damage ที่ยังคงรับ damage ได้ระดับหนึ่งนะ ซึ่ง ผมก็ไม่ได้หมายความว่ามันควรจะเป็นตัวละครเอาไปแทงนะคือมันไม่ได้เหมาะกับการแทงหรอกแต่ว่าเอาจริงก็คือมันสามารถแทงได้อยู่เหมือนกัน ถ้านับจริงๆแล้วอ่ะซึ่งก็ถือว่าดีมากแล้วนะโคตรดีเลยเว้ย คือความสามารถรอบด้านขนาดเนี้ยยังสามารถแทงได้ระดับหนึ่งนี่ถือว่าโอ้โหผมภูมิใจมาก นะเนี่ยครับสีฟ้าตีใส่เข้ามาหลัก 6,000 นะครับ นะ เมื่อกี้แบบ no item support ช่วยนะ สีแดงตีมาหลักเท่าไหร่นะ ไม่ใช่สีแดงดิสีเหลืองตีมาหลัก 60,000 สีฟ้าตีมาหลัก 6,000 นะครับอะไรอย่างเงี้ยฮะ เล่นได้นะเอาจริงถ้าคุณเล่นดีๆอ่ะเล่นได้เลยเว้ยไม่แย่เลยเว้ยเล่นได้เลย เล่นได้เลยถ้าใครไม่ได้ผ่านด่าน Movie Hero เนี่ยตัวนี้สามารถช่วยต่อเติมทีมคุณได้ นะครับข้อเสียคือระวังเรื่องความบางด้วยนะครับถ้าเล่นดีๆจัดตำแหน่งดีๆก็ไปไหวจริงๆผมเชื่อไปไหวแน่นอนครับ คือ damage เขาประมาณหลักล้านต้นๆได้เลยอ่ะ คือ damage เขาก็ไม่ได้แย่กว่าตัวละครกาชาเลยเว้ยเปิดมาล้านกว่าเลยอ่ะดูดิโกเจต้า1.6 ล้านอ่ะ โกเจต้า1.6 ล้านนะ เขาเปิดมาตีหลัก1.6 ล้านเขาก็สามารถทำได้เหมือนโกเจต้าเลยเว้ยคือไม่แย่เลยนะฮะ และคือความสามารถเขาก็รอบด้านด้วยไง support defense เพื่อน debuff ATK ศัตรูได้ด้วยนะครับคือดีมากเหมาะจริงๆกับด่าน SBR นะ SBR ก็เหมาะด่านเกมยาวก็เหมาะทุกโหมดนี่คือเหมาะหมดเลยนะเพียงแค่ว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างตามโหมดออกไปนะครับนะซึ่งก็ถือว่า ดีมากๆงั้นก็โอเคละกันคลิปนี้ผมขอจบลงเพียงแค่นี้สำหรับคลิปของ Trunks เขียวถือดาบก็ถ้าใครอยากลอง test จริงๆเนี่ยคุณก็สามารถไป test ได้เลยครับทั้งในด่าน SBR แล้วก็ด่านเกมยาว ว่าผมไม่ได้โม้นะครับมันสามารถเล่นได้จริงๆนะลองไปลอง test เล่นดูเองได้เลยนะมันเก่งจริงๆไม่ได้อวยนะครับแต่ก็ อยากจะบอกว่ามันเก่งจริงๆแต่คือที่เก่งนี่คือมันเก่งเฉพาะทีมนะครับคือเป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่อทีมนี้ทีมเดียวก็คือทีม Movie Hero ดังนั้นคือถ้าคุณจะหวังให้มันเล่นในทีมอื่นได้ดีเท่าทีมเนี้ย ไม่ได้นะครับต้องเล่นในทีมนี้เท่านั้นตัวนี้คือเหมาะกับทีมทีมเดียวคือทีม Movie Hero เท่านั้นจริงๆทีมอื่นไม่น่าไหวนะผมว่า คือถ้าเล่นในทีมอื่นเนี่ยเรื่องของความแรงกับความถึกเนี่ย มันจะลดไปหวบหนึ่งเลยนะนั่นแหละซึ่ง ไม่ดีเท่าไหร่นะครับงั้นก็โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะไปแล้ว